สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ดูนักข่าววิ่งกรูกันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่งมีสถานการณ์อะไรตื่นเต้นขนาดนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ นักข่าวนี่ช่องใครช่องมันเลยนะคะ วิ่งจนไปแล้วเหรอ อ๋อนะคะ ลุงพลไปที่สถานีตำรวจนะคะ โอ้โห ขับรถนี่แบบ สุดยอดนะคะ ขับรถนี่เร็วมาก ดูนะคะ สถานการณ์ที่วุ่นวายมากที่สุดตอนนี้นะคะ ที่บ้านกกอก ลุงพลขึ้นรถตู้ไปแล้วนะ ไปแล้วเหรอนัท นี่นะ โอ้โห ดู นักข่าวนี่วิ่งกันแบบ เหาะได้เหาะนะคะ นักข่าว โอ้โห นักข่าวทุกช่องทุกสำนักนะคะ เหาะได้เหาะแล้วนะคะ และเหล่าทีมยูทูบเบอร์เรานะคะ ตอนนี้ ไปไสกันคะนี่น่ะ ไปสภ.บ่ค่ะ หมู่เจ้าเคยเห็นหลายป่านนี้มาก่อนบ่ค่ะ ครั้งแรกนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ยัง ตกใจว่าคือหลายแท้เนาะค่ะ โอ้ ไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปเนาะ ไปที่สภ.กกตูมนะคะ